สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า My Love ด้วยค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้าน สปปลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน และก็ทุกคนที่เป็นคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน แล้วก็กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ มายเลิฟ เจ เจ อาจจะพูดทักทายยาวไปหน่อยนะ แต่ก็ออกมาจากใจและความรู้สึกที่ มายเลิฟ เจ เจ มีให้กับ เอฟ ซี ลุงป้าหรือทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ นี่แหละค่ะ ในคลิปนี้ มายเลิฟ เจ เจ จะมาพูดถึงคลิปของผู้สูญเสียที่พูดไปไลฟ์สดไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ พอดีเข้าไปฟังตอนจะจบแล้วล่ะค่ะ ก็พอดีเห็นคลิปก็เลยลองเข้าไปฟังดูว่า พอดีเข้าไปฟังแล้วได้แป๊บเดียวเองค่ะ แล้วมันมีเสียงอะไรบางอย่างเกิดขึ้น เขาก็เลยรีบลงคลิปนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในในคลิปนั้นนะคะ แล้วทีนี้ที่เขาบอกว่าที่พูดไปในคลิปที่แล้วเนี่ยนะคะว่า ไอ้ มูลเหตุจูงใจความอิจฉาความริษยาที่เขาพูดถึงนั่นแหละค่ะ ที่บอกว่ามันมีเหตุจูงใจนะคะ แล้วสิ่งที่เราฟังตอนใกล้จบนี่แหละค่ะ ที่พูดถึงเกี่ยวกับชีวิตลุงพลว่า ชีวิตคงประมาณร้อยปีแล้วมั้งร้อยปีกว่าหรือเปล่า ไม่ว่าจะการทำงานที่โน่นสิบปีที่นี่ยี่สิบปีไหนจะที่โน่นไหนจะที่นี่ที่เขาพูดกันนะคะ ในคลิปของเขานะ เราก็เลยอยากจะมาบอกว่านะคะ ในชีวิตของคนเราเนี่ยนะคะ เมื่อโตขึ้นอายุ สิบสามปีเนี่ย คนไทยนะคะ จบป หกเนี่ย ถ้าชีวิตครอบครัว ใครบางคนที่ลำบาก หรือคนที่อยากจะทำงานเนี่ย พอจบป หกปุ๊บจะเดินทางเข้าเมืองกรุงเมืองหลวงหรือที่ต่างๆที่เป็นเมืองใหญ่ ที่จะสามารถ ทำมาหากินไปทำงานให้รายได้มีเงินเข้าหาตัวเอง ไปหาประสบการณ์ของตัวเอง ไม่ว่าจะไปกับเพื่อน ไปกับพ่อแม่พี่น้องหรือไปนะคะ ในที่ต่างๆที่ตัวเองคิดว่าอยากจะไปทำนั่นแหละค่ะ เพราะ จบป หกแล้ว บางคนไม่คิดจะเรียนต่อ เพราะว่าด้วยฐานะทางบ้านอยากจะหาเงินด้วยตัวเอง ก็จะดิ้นรนเข้ากรุงเทพหรือเมืองใหญ่ในที่ต่างๆที่อยากจะไปนะ แล้วเขาก็รู้ดีด้วยเนาะนะคะ คงจะ ไม่รู้จะติดใจอะไรลุงนะ รู้ทุกขั้นตอนรู้ทุกช่วงชีวิตของลุงว่าทำอะไรบ้าง ลงไก่ลงเรือพัทยา นะคะกกอกขายไก่ ก็เลยอยากจะพูดเรื่องนี้นะคะ ในหนึ่งชีวิตของคนเราเนี่ย มายเลิฟเจเจ ก็ผ่านมาไม่รู้กี่ กี่งานแล้วในชีวิตที่เกิดมาเนี่ย ผ่านงานมาจนนับไม่ถ้วนแหละ ปีบ้าง สองปีบ้าง สามปีบ้าง นะคะ แล้วลุงในขณะนี้ อายุก็ปาไป สี่สิบเก้า หรือเท่าไหร่นะ สี่สิบเจ็ด เนาะ จำผิดขอโทษค่ะ ประมาณ สี่สิบเจ็ด คงประมาณนั้นนะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ มายเลิฟเจเจ ก็คิดตัวเลขนะคะ ประมาณ สี่สิบเจ็ด นะ สอง สองห้าหนึ่งเก้า ใช่ไหมคะ ก็ประมาณ สี่สิบเจ็ด ปี ในเดือนสิงหาที่จะถึงนี้ก็ครบ สี่สิบเจ็ด เต็มใช่ไหมคะ ชีวิตของเขาน่ะ ถ้าว่าเขาออกนะคะ ออกทำงานตั้งแต่ สิบเก้า ไปอยู่พัทยา ก่อนที่จะ สิบเก้า เขาอาจจะทำงานที่อื่นมาบ้างแล้ว อันนี้ มายเลิฟเจเจ ไม่รู้นะคะ แต่เราได้ฟังประวัติของลุงป้าที่ลุงป้าเป็นคนเล่าให้ฟังนั่นแหละค่ะ เขาไปทำงานที่พัทยาใช่ไหมคะ ในระหว่างที่ทำงานในพัทยา ในช่วงหนึ่งเขาก็อาจจะได้ไปลงเรือ แล้วลุงก็เล่าให้ฟังนั่นแหละค่ะว่าโดนตบบ้องหูจนหูไม่ค่อยดี อันนั้นเราก็ได้ยินเขาก็เอาไปพูดในช่องของเขานั่นแหละค่ะว่าลงเรือเลยโดนตบนะ ในช่วงที่เขาอยู่พัทยาไม่รู้กี่ปี แต่ในช่วงนั้นเขาก็ได้ทั้งลงเรือ ทั้งเป็นหัวหน้าคนในหัวหน้ารปภที่ลุงเคยเล่าให้ฟัง แล้วเขาก็มีการพูดว่าเป็นถึงหัวหน้าคน หัวหน้าอะไรก็ไม่รู้ ก็เขาก็เล่าให้ฟังแล้วไงว่าเป็นหัวหน้ารปภ ใช่หรือเปล่าคะในส่วนนั้น ถ้าจำไม่ผิดนะที่ มายเลิฟเจเจ ฟังในโรงแรมโรงแรมหนึ่งที่ลุงไปทำงานอยู่นั่นแหละค่ะ แล้วในชีวิตที่เขาทำงานที่นั่นนะคะ ก่อนที่เขาจะออกมาพ่อพ่อไปตามใช่ไหมคะ ที่เราได้ฟังนะ แล้วเขาก็ไปเจอป้าที่โรงงานไก่ตามที่พวกคุณพูดถึงนั่นแหละค่ะว่าไหนจะไปทำงานที่โรงไก่ ก็ออกจากพัทยาเสร็จแล้วพ่อพ่อไปตามไม่อยากให้ทำงานที่พัทยา เขาก็กลับจากไม่ต้องไปทำพัทยาแล้ว ก็มาทำงานที่โรงไก่ที่สมุทรปราการ ก็ได้มาเจอพบรักกับป้าแตนไงนะคะ อันนี้ป้าแตนทำงานที่ไหนบ้างเราไม่รู้หรอก เพราะคุณพูดถึงเซวงเซเว่น อันนั้นเขาก็อาจจะก่อนที่เขาจะไปทำงานโรงไก่ด้วยกัน ใครจะไปรู้ เพราะอนาคตข้างหน้าใครจะไปรู้ว่าจะได้เจอกันตรงนั้น เมื่อเขาไปเจอกันแล้ว เขาได้รักได้ชอบกัน เขาก็เดินทางมาขอที่กกอกไง จะบอกว่าป้ามาอยู่ เอ้ยลุงมาอยู่กกอกยี่สิบปีอะไรก็ว่าไป กี่ปีมายเลิฟเจเจก็ไม่รู้หรอกค่ะ รู้แต่ว่าตอนนี้ลูกเขาก็ปาไปอายุเท่าไหร่แล้ว สิบเจ็ดปีแล้วใช่ไหมคะ ลูก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ก็อาจจะยี่สิบนั่นแหละ ประมาณสิบเก้าปี เพราะว่า แต่งแล้วค่อยมีลูกใช่ไหม ก่อนคบกันก่อนแต่งกันมันก็ต้องไปมาหาสู่กันอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ไปรู้จักที่กกอกก็ประมาณราวๆนั้นแหละ สิบเก้า ยี่สิบ ปี มันก็เป็นเรื่องธรรมดา ที่เขาจะอยู่ที่กกอก แต่ว่าการทำงานของเขาเมื่อรวมกันแล้วน่ะ มันก็อยู่ในช่วงชีวิตของเขาไหมล่ะ ถามกลับไปนะคะ เหมือนคุณทำงานในช่วงชีวิตของคุณคุณทำงานกี่ครั้งบ้าง กี่อย่างบ้าง ในแต่ละปีรวมๆกันแล้ว ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ อยู่ที่กกอกก็ยี่สิบปีอะนะคะ อยู่ที่กกอกเขาก็ทำงานที่สมุทรปราการรวมไปด้วย คือรวมในชีวิตของเขาแล้วน่ะ จะกี่งานก็แล้วแต่ที่ผ่านมาในช่วงชีวิตเขา สี่สิบเจ็ดปีนะมันก็รวมกันอยู่ในนั้น มันไม่ใช่เป็นร้อยปีเหมือนที่พวกคุณพูดกัน ชีวิตของคนเราน่ะนะคะ จะเกิดมาอายุเท่าไหร่ แต่ประสบการณ์การทำงานคนเราอาจแตกต่างกันได้นะ บางคนอาจจะทำงานที่ที่เดียวเนี่ยเป็นสิบสิบปีก็ได้ แต่บางคนน่ะ เขาทำงานปีสองปีเขาก็ออกเหมือนที่โบราณเขาบอกนั่นแหละ คับที่อยู่ได้ คับใจอยู่ยาก เมื่อทำงานแล้วตรงไหนมันไม่มีความสุข ต่อให้มีเงินเดือนมากมายมหาศาล แต่เมื่อมันทำแล้วมันไม่มีความสุขให้กับตัวเองเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะทนอยู่ต่อไปได้ ก็ต้องออกไปหางานใหม่ มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วชีวิตของคนเรานะคะ พื้นดวงชะตาเกิดมันไม่เหมือนกัน ผ่านอุปสรรคมากมายแต่ละคนไม่เหมือนกัน ลองถามตัวคุณว่านะคะ คุณเคยทำงานอะไรมาบ้างล่ะ ในชีวิตของคุณ หรือว่าอยู่แต่ที่ตรงนั้นตรงเดียว อันนี้ก็ไม่รู้นะคะ แล้วลองถามคนที่อยู่รอบข้างของพวกคุณด้วยว่า ในชีวิตหนึ่งเนี่ย แต่ละครั้งเขาผ่านประสบการณ์ชีวิต แต่ละครั้งเขามีการทำงานมากี่ครั้ง หรือถามคนในประเทศก็ได้ว่าคนคนหนึ่งทำงานแต่ละที่ความทนของแต่ละคนมีเท่าไหร่ มายเลิฟเจเจ ก็เป็นสิบยี่สิบแล้วมั้ง งานน่ะจำไม่ได้แล้ว ชอบตรงไหนก็ทำได้นาน ไม่ชอบก็ออก เพราะมันคือดวงชะตาของชีวิตของคนเราที่มันจะดำเนินไป เรากำหนดไม่ได้หรอกว่าเราต้องอยู่ที่นี่ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี มันกำหนดไม่ได้ค่ะ อยู่ที่วาสนาดวงชะตาเกิดของตัวเองที่ต้องดิ้นรนต่อสู้ให้กับตัวเองนี่แหละค่ะ ว่าเราจะดำเนินชีวิตของตัวเองไปในด้านแบบไหนนะคะ แล้วที่เขาก็ออกมาบอกอยู่แล้ว ลุงก็ออกมาบอกแล้ว ห้ามพูดถึงกัน จะได้ไม่ต้องโดนแซะโดนอะไรกันใช่ไหมคะ เพราะแต่ละคนหน้าที่การงานมันแตกต่างกัน แต่วันนี้ก็ยังได้เห็นแซะลุงอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะนะคะ อันนี้เราเลยเอามาพูดว่าชีวิตของเราคนเราเนี่ยเกิดมามันมีหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบนะคะ ในชีวิตเนี่ยอาจจะหลายที่ไม่ว่าจะเป็นทำงานในด้านไหนก็แล้วแต่นะคะ ลุงเขานะคะ ก็เป็นคนที่มีคนรักคนชอบชื่นชอบเขาจริงไหมล่ะนะคะ มีความรักความชื่นชอบในตัวคนคนนั้นแหละ เขาจึงมาสนับสนุน เขาไม่ได้ว่ารักชื่นชอบแบบฉันสู้สาว แต่เขารักชอบในฐานะคน โอ้ย ขอโทษ กลืนน้ำลายไม่ทัน ก็ชื่นชอบในฐานะเป็นคนคนหนึ่งที่เขาเข้ามาติดตาม ไม่จำเป็นจะต้องว่าชื่นชอบแบบ จะให้มาเป็นสามีภรรยาหรือชู้สาว แต่ชื่นชอบในตัวตนในการทำงานในการที่เราติดตามนี่แหละค่ะ ฝากให้คิดนะคะ บางทีเขาชื่นชอบในด้านอื่น เขาไม่ได้ชื่นชอบแบบที่จะต้องเอามาเป็นสามีหรือเอามาเป็นภรรยานะคะ อย่าคิดอะไรที่มันลึกมากกว่านั้นค่ะ ในคลิปนี้ก็พูดประมาณนี้เนาะนะคะสำหรับนะคะ คนที่ออกเอาลุงกับป้ามาแซะนั่นแหละค่ะ ไม่ว่ารู้รู้เรื่องลุงทุกอย่าง แต่เรื่องตัวเองไม่รู้นะคะ เรื่องตัวเองไม่รู้ เรื่องตัวเองไม่ใช่หน้าที่ เรื่องตัวเอง ใครทำอะไรก็แล้ว ฉันดูหมด ฉันแซะหมด ฉันจะเข้าไปยุ่งหมด แต่เรื่องของฉันไม่ใช่หน้าที่ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ฝาก เอฟ ซี ลุงป้านะคะ ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงป้าทุกๆตัวที่ทำออกมานะคะ ของบริษัทมนโอมโฮมซับอุ้ยพูดยาวไม่ได้แล้วจะไอ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ